โอเค เดี๋ยวผมจะมาสอนพูดภาษาญี่ปุ่นให้สุภาพมากขึ้นกันครับ อย่างแรกเลยนะครับ เวลาเราพูดให้สุภาพเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับ แต่ง่ายๆเลยที่ทำให้เราดูดีขึ้นเนี่ย เราต้องเปลี่ยนคำศัพท์ง่ายๆก่อนครับ วันนี้ครับผมขอเสนอคำว่า だけนะครับ แล้วก็ตัวของ だからเราจะเปลี่ยนมันให้สุภาพยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ตัวของ だけนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นคำว่า のみนะ และต่อไป だからนะครับ เราลองเปลี่ยนเป็นคำว่า ためนะครับ ためเนี่ยจะแสดงถึงเหตุผลนะครับที่เกิดสิ่งนั้นขึ้นเนาะ เดี๋ยวผมลองยกตัวอย่างประโยคให้ดูนะครับ
今から日本語で説明します。中上級者レベルが必要となる文章を用意できました。でもね、ご自身で把握できないものがあれば、何度も繰り返しの中で覚えていきましょう。
事実を知っているのは一部の関係者のみである。問題は長期間解決されなかった。そういうことになります。เป็นยังไงครับทุกคนแปลกันได้หรือเปล่าครับ เออลองเอาไปดูกันนะครับ ประโยคนี้มีคำศัพท์ไหนน่าสนใจบ้าง แล้วที่ผมพูดไปเนี่ยทุกคนสามารถนำไปใช้จริงได้ไหม ถ้าใครอยากพัฒนาการพูดกดติดตาม JPN with TAKI ไว้ได้เลยครับ